วันนี้ฮัลโหลกปกันดกันน่าตโพกดนนเนาะตอนนี้ยังเกิดเตยกอสุดะเลพลัดพลัดเลยทะเลพลดลัดเกิดเวลาอัมีเวลาเลยตามาเนาะตามาเดตาตามาเดตาอึเนอลตจเลนจะเตกอเนาะอะสารคีเน่ยอ่อดตมาบบตามาบบเนอะสาบกัเลยมา អូឡឺទីក្លាណេអ َب អូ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 បាសាអオーダーថខូសុគូខោទីទីលေါ်ទីក្លាទីទីថខូសុគូខោទីទីលေါ်ទីក្លាទីទីតាសៈប្រហាលេដអ َب អ្ហ្គីយ៉ាបាអ្ហ្គីលឡាអ َب ថតលូលសាខូសុគូវ៉ឈមម៉ូដាកំខឿនតាដិលេតេនីញាអ َب អូអូអូឈមម៉ូឈមម៉ូប៉ោះតាយ៉ាតាយ៉ាប៉ាវប៉ោះឈមម៉ូខូផោញ៉ានឹងប៉ដងញោកថ កលខួញ <minority��> ញ <Mama> ៉ាំបោរទៅដែរអវេហ្វូលហើយតិកឡអវេហ្វូលតិកឡអវេលូលូលូអវេធីញ៉ាំបោលូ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 អវេលូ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 ក្លែបបោឡាញ៉ាំបោជីប៉លែកលឹកតាសាប់កាលីដែរសាប់បើលែវេអត់តាឃ្លីតភ្លេនអ្ហ៎អវេលូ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 ក្លែបបោតាជីប៉លឡមអវេហាយូគូដឡាតោះៗៗៗធីតដល់ធីដល់ឡាសាប់បោតលូក្លែបបោ lại đây ta ta chi ple đó lục qua đó bỏ ta chi ple đó lục lại bộ bồn nè lại bồ bồn à lo bụi được cái là ba à về là số sống lo đó cái về mình nói xe tu thì là ô lê thì thì xe con này đã xa nè à về a ra à ta ta mà nó về lo bê hay nha à về mình nói sẽ tu thì bảo về qua ra ra xe khi อาเวทีล่ตื่นดอาเวทีตื่นดูด้วยาตื่นดูโอซีซาเก้อาเวทีจดาวิ่ตื่นดเตื่นดูด้วตามีน้องเล็กที่ตาออดตาตาเก้น้องอมดูเล่ดยตื่นดูทเด็กสาวเซตคุยสามหมอเด็กวิ่งไงะปู่สาวเอว่ามีอว่าไอสาวเอว่าตาบัตาบลืนี่เลยเด็กเวลาสาสาวกาเล่สา ခွာတာအပဲလົວညာတကယ်လပါဒါ။နည်းအောဝါဆိုင်ရေမော်တယ်ဝဲမာဝိရာတဲဒူတောအာစိတ်ခွတ်ဆာချာကြီးမာတမဟိုတယ်ဝဲစိတ်ခွတ်နာဆာချာအဝေလာစာဝီတယ်ဝဲစာခေောပြန်နာသဲနော်တယ်ဝဲတဲဘေးနော်ဝါတဲတဲလာနော်။ဘွာဝဲအော်ဒါနိတန်းနဲတာလော်ဘေးနိအပဲအော်ဝဲစိတ်ခွတ်စာနိအော်ဝဲဒါဘာဒူပိုအတဝိနာ

အဘယ်နမင်းလော်ပဲအော်သိကေနမင်းလိုဘတ်တမ်းမချဲရေငယ်နဟဲလသာ우နေသဘောလာတာပွဲဝဲစာခွေးညာနေဘယ်နေဒါအဘယ်တာဝတည်နေဒါမြေချေချေအဟဲလတဲအိုမြဟာဟာရဟဲလတဲအိုအဘယ်နေအေလိုသနိကဲတိသကောလော်စားလော်ကဲကောလော်စားလဲအလာသာပွားအဘယ်အဟဲတိနေတာရနေအိုလောဘဘူဒအိုတလောနေတမှုတ်ကော်ဝိမအဘယ် นี่เราเดทำมาดบะลูกเวเวกันนลกเวเวลี่กลาทีที่ลกคสุกทีที่ที่กลาทีทีคุสุกที่ที่แต่อื่นๆเนี่มาภาษาออนไเวเบเวทัศน์ทัศน์นี่เาเวกัดูเอือกทำมาบดูอวบวิมเวลานี่ยสืญญยุละสอาราอาราวาเดเวทำมาบดเนี่ยหักเลยที่พิก็ทมาตอร สามารอยู่เลยที่ดอยู่เลยที่กลวเวต่เอเเอลามะี่นอาเวอะนี้อะนีอนีว่ดือยว่าตัมาบดือวนบเลอมนนะอเวีต่เกัวด้เออตะกอเลยวตะกอได้เลยตะกอเราอยน่อเวสามาโอเลอเวทีว่าขอเลเนปะเนี่ยสาม เอวบาษาฮอปาท่าาโลจิลเอดอร์ะท่วิมาสมเอลยนตอบตาบลึนีลิเดสัคือฮออท่าบ้าอะไราเวมาสามเอ็บสาสากิจจัยสามันเอยเดอเตอเดอาเตอก็เอเอาก็เตะโอบาเตรสาไม่ได้ดูกว่านั้นโลบ้านในสากับเบใหนที่เดเวเตทอมเบเบเบฮอ เซาเนีลดอนดูเนี่ยไปจอเหล่าเฮได้ว่าเดืตามมาบเจอดเท่าไปได้เดืซาเนี่ยก้ละมกพอที่กกกตละมาว่าเดือเกกมเออเมื่อวานเออีเอาไปส่กจจอเฮาเปล่นะเขาวิมาเชมากด้เวาแต่เดอพัเรียน่ี้เาขาเ่เลยเดอสกอเดอส่เนกเลยตาอืเด้อแต่ อ้อวล้บอดูสะเลขึยอปายดเสาวมันยังสนนวลเลยนะสาวกิจว <c oughs> ัตนะอามาอามาตามมาบออามาอ๋อแบบนะอ้อด้บอกดเปิตาวิมันยผู้บริเวอเซซาร์ค่อยอืมน่อวิ่งเชิญม้อยหล่อนยากล่เดินยากบ้าวิบ้าเชิญเลยอ่ะดูท่าจะกบ้ากิเลยอ่ะท่าดเตาดเดือยากเชิญอ่ะเลยว่าเวทอราจะนววางน้าที่ก นะแต่ว่าสบส้อเปียมัลืตดญนะเด้ดอพเอาไอาว้เดชม้อทีนะลีเอะมากจะเ่เดวชม้ว่ามวมวมอ้อรา,าอีเน,นีนนยนเ่ยสาวลนาชิาลนดูรักใอินม่ยเน,นี่ยเวอญันนี่นย,นยกวิ่เชิญมาเล่ชมอะได้ปว่าเดี๋ยวสภบสอเยาลาสาลเลื่อนหรเดี๋ยเตเดือดสาเน,นียเดี๋เล็มมาให้ซะ อ่าวเดือเตียวทตมาผวาบ่เตียวอ่าเมื่อวาน้นี่ยใสาตโกดอหรือไงนี่ยสมาจันร์ใสตุบ้าด้เออเวสาสา้าเนี่อาตั้มาให้เล่เล่เราเมซี่ว่าด้วบเอาปลาเลเอเลยด้วยเอสตนหน้าขุน้องมีวะใครเนี่ยสากอตัดอยอาสาตะเพลหลอดด้วยน่เมหน่ไม้ใส่ไปเนี่ยเอ่อส่กมาตีหลอซาส่เราเลยเอออ่าวเดือมาบ้านเลยะ เลเวนเลฟขอไวด้เลกเลยนีวช่มือเปก็เลยลอลี้นตอดจเลอาไปเก็บปอกอที่เตอออดเอาไเล่นลีดเว้ยตกอได้ตันนีให่อาไปสะกิจ่อยสามาทาสะกาเปิสามาอถเอวิ่งเได้ไหมสามารถภาษาที่มาเลื่อนะนกะเตียงนตาตาออดเลยมนเลออม ตาเลสาที่าคอเ้วยตาเยแ่เอโน่ลเนนกัน้ากอสายดีเลเดยสายรเอาไปสาภาษาอ้อมาเยอะเลยเดตาอออดูดอเธยเหวยเวลาตาดูเล่นเลยเล่เล็กเลยด้ยเอาเตลาวตารกีกันเลยเตะตหาตอวีเตะเตะเตะเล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  အဝေတူရือရေကွာလော်တာမာဘို थेरा ပီစအရင်ကမောက်စာဒိုလဲဝေတေဝေတာအောနဲတေဝေမာကိုဖုန်းနဖိုတာဝီတာချေအိုဒိုဒူရေတာလဲနဲနိတာရือရือတာရောဘာကုန်နော်နော်ဝဘာတာဝက်စာခွန်းနီတော့ပဲတေနဲအဝေစုကစာခือဖလကရึတာမာဘိုရေကွာရမဲအဲအစကညောဘာဝေတာတာဒေါ်ကလော်တာ กว่าได้เออสารกอดหาสารเตลีเอาใจเด้อเวตาสุขคือสาคือว่าตายตาสิญาระบะเลสอเวสะกะลอลีอะซัมอเวสะมังมยะสัมมากสมันปะตสบตสบเตาตะเมตาตอะตเนเออกนะปัวสบะวิสาจนะเนาะ ถ้าตอนบ้านหลังวิสาจจตาเดสาเลยไม่สามารถกติอื่ีตวอื่นด้นามีว่าไมละตาถ้ากู้มมาสีนะกู้อันอเสารเพลนอเลยต่่นหน้างราเดี๋ยวต่เว้าแต่หน้าหงาเดี๋อ๋อแต่เวลาเดตะกอนตื่นเตีวโาบ้เลยซาไปได้ซาปะซาสารเลเซคีเลย เอาเปนเมตตโชติมกอดอสักแห่จอโลว่าถ้ากอดถเขียวอะไรนั่นม่ภาษาอ่อสาสัยเลยสาปคุซูเลสิกิณเวลาเอาเปนธรรมบุตรออนปานสาเลอสกิอ่อเออเด้อเว้ยไม่ใช่นปกเกระดาลกีเด้อเว้ยกี่กระดาเลือดซโคตรีเด้อเว้ยสากกรทอหินเนี่ยนายเวสาสัยเล่นเลยเวลาเอาเปนกี่อนมาเออสาเวรัตสาหกรรมีสันนอจานาโชจ็บอะไรเว้ย มันนอกจากนะช่งดบอลบักกได้เดอเากได้เวเนี่ยแตมาบดเตอได้เลยซาหัวซีมาเลยนะซันอกจากช่วนะ้ซาไม่จ้าช่วน่เดอเมื่อวันเหตุชัเวลาต่เกเว้เนี่ยเกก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 ตืเลนที่ดอตือเลเซคอที่เด้ตือเพูลาพูราเชะที่เดอทดเคววเอาบีอตซาอเวเขเกว่าเวควาลาต่มาบดนันเอะวซีด ซ่ซ่เนี่ยเมอเลเซคินซาซีเวดาซ่ซ่เดโอเมพิซาเลยในซาเกรโคเรนาซาเอนาร์บะบะนานะนำซ่ซ่ใจซาตุดิเนาะดาทะนาบ่เดกว่าร้อตะบอตะรือดะเลกิรือออมะสิซาเลยวะตอบะสิซาเลยวะตะเนตะก่อเลยวะอะเบ là thì là được kia về này được rồi à về kia à về mở cái chữ này kia là lực lệ được về chỗ mở ra về từ mua từ cỏ để há gò lô về ta xa để bắt kia ta miếng bát táo này kia được lấy táo gò để là bán để ta lấy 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 được kia ta ra Kita do tate kan orang lepas garden, mereka ကေဝေတာဒိုတာတေကြလဲနေတယ်ဗရ음ချမဝံတမှုတကောရကအမေနလောဘန်နလောဘဖောသေးလေနအဝေတလို့အဝေကုအကူချာလောသာပါမသကောနေအဝေညဒကောရနေနခ ੁਰ ဘန်ညညဝမသကောနေအဲလောသာနေအင်းသကောတခေမောကြလဲဘတ်တေလောသာလိုလိုမမဲလကူအကူစီလောသာနေဘာတို့မတနီနိ ຂອບໃຈບ່ານອນມິລາມາເມື່ອເຈົ້າກໍກະຫາກໂຕຕາໂຕເລນວ່າເດກະລົດຫາມອັງຄໍຄາເດກະລົດກະຄົນຕະລຶບເລີຍກະ channel card de ma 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 card la no dab dab pho card ko ga ja choge la